อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง รักเจ้าจึงปลูกรักลูกแม่ย่อมห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตา ใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน อิ่มใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่ นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตา ใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน
แม่เลย แม่ โอ้
อ๋อมีน้อง
นี่แม่เหรอ แม่ซอมาไหม อ๋อแล้ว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 ลูกชายไม่ได้มาใช่ไหม
ใช่มีสามคน
อ๋อ อ๋ออ๋อ เอามาไปดูมานี่มา
อ่า
อ๋อไม่รู้ว่าไอ้จอยโชคเป็นพี่ ไม่รู้กันเลยเห็นหน้าตาเหมือนกันเลยเนาะ อ๋อมีเหรอ โอ้ยมีอีก น้องใช่ไหม เออต้องมาอยู่กับลูกเนอะเออ กลับมากี่มากลับมาตอนกี่โมง สี่โมงกว่านะ
เนี่ย นี่ลูกสาว ลูกสาว
อ๋อยกบัตรดีผ้าก่อนยกให้ใส่บาตรอืมใช่ได้
ลูกสาวโตกว่าแม่อีกเนี่ย
เวลาใส่บาตรในหิ้วเลย
ใช่ อ้าว วันนี้ลูกถอยมาสบายกับแม่เหรอ เนี่ยลูกพ่ออ้วนลูกพ่ออ้วนไม่ได้เป็นสายนี่เลยนะอ๋อลืม เลยไม่ได้ใส่เลยพ่ออ้วน อ๋อ อ๋อไม่ต้องใส่
ค่ะ ก็น้องไม่บอกให้ขึ้นนะคะแล้วแต่ใครจะขึ้นไม่ขึ้น ก็ขอเชิญป้าต้อยเลยค่ะต่อไปมีกิจกรรมอะไรเห็นผูกเปลมีลูกมีเต้ามา ค่ะพ่อแม่หลายคนน้ำตาซึมนะคะซึมด้วยอะไรทราบไหมคะปิติค่ะที่ลูกเป็นคนดีนะคะมาอยู่ที่นี่เป็นสิ่งที่สร้างสรรค์ เด็กทำไม่ดีนะคะก็ยากนะคะส่วนใหญ่เด็กจะทำดีและมีจิตใจที่ดีอยู่แล้วแต่กิเลสนะคะอาจจะผลักดันไปสู่สิ่งที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นอ่ะ วันนี้พ่อแม่ได้ปิติมาก หลายคนนะคะน้ำตาซึมตั้งแต่เด็กร้องเพลงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าให้น้ำตาของพ่อของแม่เสียเปล่านะคะเราต้องเป็นเด็กดีแล้วก็ทุ่มเทให้ถึงที่สุดในการทำความดีทุกๆวันค่ะไม่ใช่วันนี้วันเดียว ขอเชิญป้าต้อยค่ะ
ค่ะ รายการต่อไปนะคะ ก็คงจะเป็นการเล่าถึงความรู้สึกของแม่ของพ่อที่
ดูแลเอายาให้หนู บางคืนแม่ก็ไม่ได้นอน แม่เคยพูดกับหนูว่า ถ้าหนูไม่สบาย ถ้าลูกได้เจ็บป่วยอะไรขอให้มาลงที่แม่หมด หนูรู้สึกว่าแม่รักหนู แม่ไม่เคยจะแสดงกิริยาที่ไม่รักหนูออกมาให้เห็นค่ะ สำหรับวันแม่ปีนี้หนูขอมอบคำกรนี้ให้แม่ค่ะ
เดี๋ยวอยากให้น้องส้มพูดภาษาเมืองอ่ะ อู้กำเมืองอ่ะ เอาอู้หน่อย
ขอพูดภาษากลางค่ะ
แล้วกัน
ส้มปวดหัว ตัวร้อน นอนสะอื้น แม่ก็ตื่นขึ้นมาป้อนยาให้ ปรนนิบัติพัดวีดีกว่าใคร ดั่งน้ำใสให้ส้มดื่ม ปลื้มอุรา คิดถึงแม่ครั้งใดใจเป็นสุข มีความทุกข์ก็ผ่อนคลายใจหรรษา แม่ถนอมกล่อมเฮไกวเปมา แม่เมตตาเลี้ยงส้มรอดจนปลอดภัย แม่จ๋าแม่แม่ฉวีดีที่สุด เปรียบประดุจห้วงมหาชลาศัย แม่ฉวีมีคุณยิ่งกว่าสิ่งใด น้อมดวงใจก้มกราบทาบบาทา
ชื่อตุงนะครับ ตอนผมเป็นไข้มาลาเรียครับ แม่ผมรู้ว่าผมเป็นไข้ แม่นอนไม่หลับเลยครับ พ่อผมก็ มาเยี่ยมที่โรงพยาบาล พ่อมาถึงตอนตีสี่ครับ พ่อไม่รู้ว่าลูกอยู่ไหน พ่อไปนอนให้ยุงกัด จนถึงเช้า ผมรู้สึกดีใจมากครับที่พ่อกันมาเยี่ยมต้องไปทน ไม่รู้ว่าลูกนอนอยู่ตึกไหนต้องไปนอนข้างตึกที่ไหนก็ไม่รู้ ไม่ใช่บ้านเราด้วยไปนอนให้ยุงกัด ตั้งหลายชั่วโมงครับ แม่ก็นอนไม่หลับกลัวลูกจะตายครับ ผมก็ รู้ว่าตายก็ตาย กูไงขอให้เกิดเป็นลูกพ่อกับแม่อีก ก็ตั้งใจครับต่อไปจะใจเย็นขึ้น ผมมีนิสัยเสียอย่างหนึ่งครับเวลาแม่ พูดอะไรให้แม่ฟัง แม่เข้าใจยากผมก็จะใจร้อนทำไมแม่เข้าใจยากเลย ผมจะเลิกเลิกแล้วครับ ชีวิตนี้มันสั้นนะครับ ไม่ได้เลือกว่า ตายก่อนตายหลังครับ ภูมิใจครับมีพ่อกับแม่ดีอยู่นี่ครับ ผมเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายพอสมควรนะครับ เห็นคนอื่นพูดผมก็จะร้องไห้นะครับก็ไม่เคยร้องไห้มาอย่างนี้แต่ก่อนนะครับก็ไหวนะครับปีนี้ไม่ไหวแล้วครับ ต้องพูดนะครับ ผมจำได้ผมอยู่มหนึ่งมสอง ผมไม่อยากให้แม่มาครับ เปลืองค่ารถครับ ก็ให้แม่อยู่บ้านนะครับผมก็สำนึกแต่ผมเห็นจำได้แม่นั้นเอาควายไปอย่างนี้ครับ ผมร้องไห้ครับ อยากเห็นแม่ครับเห็นแม่เราไม่มาครับเห็นก็กล่อมลูกอะไรกันครับ ให้ก็เห็นเป็นแม่ผมก็เขียนจดหมายไปบอกแม่แม่อ่านจดหมายแล้วแม่ก็ร้องไห้ครับ ขอตั้งใจว่า จะจบป หก ให้ได้ครับ
ก็ผมนะครับอยู่ข้างนอกก็ทำให้พ่อแม่ทุกข์ใจมากครับ เป็นเด็กไม่ดีเกเรหลายอย่างครับ บางครั้งครับทำให้พ่อแม่เสียใจครับ บางทีทำให้ยายเป็นผู้เลี้ยงดูก็ต้องทุกข์ใจมากครับ ติดเพื่อนครับอยู่ข้างนอก ถึงว่าไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ครับบางทีผมเห็นเด็กอื่นมีพ่อแม่ เหมือนเกิดปมด้อยในตัวครับ มัน มันเห็นแล้วอิจฉาเขาครับ มันก็อยู่กับพ่อแม่กันแล้วพ่อแม่แบบ อยู่คนละที่อย่างเงี้ยพ่อก็ไปอยู่ไกลแต่ว่าแม่ก็ไม่ค่อยมีเวลา อยู่ยากมันก็เลยติดเพื่อนมาก แต่บางครั้งผมก็ไปหาแม่บ่อยครับ ในบางทีทำไม่ดีแม่ตีผมผมโกรธผมก็ไปชดมั่ง แต่แม่ร้องไห้เสียใจ ก็ ตอนนี้ก็มาอยู่วัดครับก็ทำตัวดีขึ้นทำให้แม่ไม่เสียใจก็ ประทับใจแล้วครับแค่นี้ครับ
สาธุค่ะ
เล่าให้หนูฟังนะคะว่าตอนที่แม่พาหนูไปอยู่ที่ต่างจังหวัดแล้วก็หนูก็ยังจำไม่ลืมนะคะแม่ว่าว่า ตอนที่หนูอายุประมาณสี่จะห้าขวบนะคะแม่ก็พาหนูไปอยู่ที่ต่างจังหวัดหนูก็ไม่ได้รู้จักใครแม่ก็พาหนูไปฝากที่โรงเรียนอนุบาล วันนั้นเป็นวันสิ้นปีโรงเรียนก็เลิกครึ่งวันแต่แม่ไม่รู้ค่ะ แม่ก็เลยไม่ได้ไปรับ เพราะว่าแม่ต้องทำงาน แม่ของเพื่อนๆมารับทีละคนจนหมดเหลือแต่ครูแม่บ้านคนเดียวที่ช่วยปลอบหนู พอแม่มารับตอนสี่โมงหนูก็ดีใจมาก หนูรักแม่ค่ะหนูก็จะมอบกลอนนี้ให้แม่ ความรักของแม่แน่แท้หนักหนา ลูกเปรียบดั่งแก้วตาเหมือนดั่งดวงใจ แม่ให้กำเนิดก่อเกิดชีวิต เติบโตใกล้ชิดลูกคิดแทนคุณ
ก็ ตั้งแต่เกิดมานะครับ ก็ยังไม่เคยเลย ไม่เคยพากห่างจากแม่มาไกลถึงขนาดนี้นะครับ ผมเป็นคนแต่ตอนเด็กๆผมเป็นคนที่ติดแม่นะครับ ก็ แม่จะวางผมอุ้มแม่ผมจะอุ้มตลอดแม่อุ้มผมจนแขนเคล็ดนะครับ ผมก็ <coughs> แขนแค่ผมก็ไม่ยอมห่างจากแม่ แต่พอ ผมมาที่นี่ผมครั้งแรกที่ผม พากจากแม่มานะครับ ก็ ก็ครั้งแรกนะครับที่ที่แม่จะกลับก็ ครับผมผมก็ร้องไห้นะครับ เกินเกิดมาไม่เคยจากพากแม่ก็หลายครั้งผมก็ งานนี้ผม ก็ตั้งใจนะครับ จะพยายาม จะไม่ร้องไห้ให้แม่เห็นนะครับ ผมจะพยายามเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับแม่ผมก็
ท่านค่ะ แล้วก็เพื่อนพี่น้องทุกคนค่ะ
สาธุค่ะ
ก็
แนะนำตัวเองด้วยจ้ะ
ตอนแรกนะคะก็
แนะนำตัวเองด้วย แนะนำตัวเอง
ไม่คิดว่าจะเปิด แต่ อากวางเขาบอกว่าลองเปิด
ชื่ออะไร ชื่ออะไร สุดา
ชื่อเทพสุดานิลกุลค่ะ อยู่มาห้าปีแล้วก็อยู่มห้านะคะ เพื่อนๆวัยเดียวกันก็เขาก็อยู่มหกแล้ว ก็คือเรามาช้าค่ะ ที่มาช้าก็ เพราะพ่อพ่อพ่อแม่ด้วยมั้งคะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เพื่อตัวเองค่ะ ก็รู้สึกว่า เราโตขึ้นทุกวันทุกวันค่ะ โตค่ะ โตพ่อบอกว่าโตแต่ตัวหรือเปล่า คือมาวันนี้พ่อก็มาถามว่าอายุเท่าไหร่แล้ว <laughs> ก็ ก็ก็อยู่วัดมานานมั้งคะห้าปีพ่อก็เลยลืมอายุมั้งคะว่าเราแก่แล้ว ก็อีกสองปีก็จะบรรลุนิติภาวะนะคะ <laughs> พ่อบอกโตหรือยัง ก็บอกพ่อว่า ไม่ทราบเหมือนกันว่าโตหรือเปล่า พ่อบอกถามเพื่อนดูสิว่าเธอแก่หรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไง เพราะกลับบ้านไปนะคะ แบบ มาใหม่ๆเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบกลับบ้าน จะดีใจมากเลยที่ได้มาอยู่วัด พอรู้สึกว่าเราจะเป็นอิสระ อิสระจากที่แบบพ่อกับแม่จะบ่น แต่มานี่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีพ่อแม่บ่นนะคะ พ่อแม่ก็บ่นได้ทุกวันเลยค่ะ ก็จะรู้สึกก็มันเหมือนกันอะที่บ้านกับที่นี่ก็จะเหมือนกัน แล้วก็จะรู้สึกว่าตัวเองนี่อยากแสวงหาสิ่งที่ไม่มีใครบ่นนะคะ แต่ก็เป็นไปไม่ได้ค่ะ กลับบ้านไปเคยตั้งใจว่าจะไม่จะไม่เกเรค่ะ จะไม่ไปเที่ยวนอกบ้าน จะไม่ไป ไปแบบคือให้พ่อแม่ห่วงค่ะออกจากบ้านทั้งวันอะไรเงี้ยก็เคยคิดอะ พยายามไม่ทะเลาะกับแม่ค่ะแต่กลับทุกเทอมก็จะทะเลาะทุกเทอมเลยค่ะ อย่างปิดเทอมสี่สิบห้าวันหนูก็จะอยู่บ้านสักสิบกว่าวัน แล้วก็ ก็จะบ่นกับแม่ว่า เนี่ยหนูเบื่อจังเลยแม่อยู่บ้านเนี่ยหนูไม่มีเพื่อนเลยหนูคิดถึงเพื่อนเนี้ย แม่ก็จะบอก มันมันมันเสียดายหัวใจหนูมากมันแทงใจเลยอะแบบแม่จะบอกว่า แล้วไปอยู่กันสองคนเนี่ยบอกว่าเหงา แล้วแม่ล่ะอยู่บ้านคนเดียวอ่ะพ่อไปทำงานพี่ไปเรียนอีกที่หนึ่งอ่ะ แม่เหงาขนาดไหนแม่บอกหนูรู้สึก มัน มันทำให้หนูรู้สึกว่าทำไมเราต้องเรียกร้องอะไรมากมายหนูเป็นคนที่เรียกร้องมากเลยอ่ะหนูจะพยายามทำตัวให้ดีที่สุดค่ะให้ดีที่สุดนะคะคือไม่ใช่ว่าให้ดีดีเลิศไปเลยนะคะอยู่ที่นี่ก็จะพยายามไม่สร้างความเดือดร้อนค่ะ
นะครับ ตั้งแต่เล็กๆจนถึงทุกวันนี้ ภูมิใจที่สุดก็คือ ผมภูมิใจที่ผมได้มาเรียนอยู่ที่ โรงเรียนสัมมาสิกขาปฐมอโศกแห่งนี้นะครับ อยู่ที่นี่ มีทั้ง สมณะ มีทั้งสิกขมาศคุณครู เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ช่วย หล่อหลอมจิตใจนะครับ อยู่ที่นี่ทำให้ ฝึกทั้งความสามารถ ฝึกทั้งศีลธรรม ให้กับตัวผมนะครับ ผมก็ภูมิใจสิ่งนี้เป็นที่สุด และบุคคล ที่ทำให้ผมได้รู้จักที่นี่ก็คือแม่ของผมครับ ถ้าไม่มีแม่ของผม ผมจะไม่รู้จักชาวอโศก ผมจะไม่ได้มาเรียนโรงเรียนสัมมาสิกขาปฐมอโศกแห่งนี้ และผมก็จะไม่มีความภูมิใจกับ กับตอนนี้นะครับ กับสิ่งนี้ ว่า ถึงจะ เจ็บปวดรวดร้าวนะครับ กับการคิดถึงลูก ที่ลูกต้องมาเรียนอยู่ที่นี่ แต่ก็ต้องอดทนนะครับ เพราะว่า แม่ก็คิดว่าเรามาอยู่วัด เรามาทำดี เรามาฝึกสิ่งที่ดีๆ แม่ก็อดทนนะครับ และผมก็เชื่อว่า แม่ของหลายๆคนก็เป็นเช่นนี้ เวลาเห็นลูกของตัวเอง จะต้องจากจากตัวเองมา แล้วก็มา ห่างตัวเองมาก็คงต้อง คิดถึงแล้วก็ร้องไห้ครับ ก็แม่ครับเป็นบุคคลสำคัญ ซึ่งทำให้ผมมาเรียนที่นี่ ขอกราบขอบพระคุณสมณะสิกขมาศแล้วก็ ผู้ใหญ่คุณครู ทุกคนนะครับ ซึ่ง ทำให้ผม มาอยู่ที่นี่แล้วก็ มีอะไรหลายอย่าง ทั้งสอนทั้ง ให้ความสามารถ ทั้งให้ความรู้ ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ แค่นี้ครับ
สาธุค่ะ
นี่คือกวีที่แท้จริง
<laughs>
ความซาบซึ้งประทับใจ
แม่พันผูก
เนี่ยค่ะออกมาจากดวงใจจริงๆนะคะเนี่ยนี่คือการเปิดใจอย่างบริสุทธิ์ผุดผ่องจริงๆเลยนะคะเนี่ย
รักลูกไม่หักหาย แม้ แม้ลูกจะอยู่ไกล แม่ห่วงใยลูกเสมอไม่เผลอลืม หนึ่งในดวงใจแม่นั้นคือลูก เปรียบเหมือนปลูกดวงใจให้ดูดดื่ม รักที่จริงใจนั้น ฉันปลาบปลื้ม รักดูดดื่มคือรักแท้จากแม่เอ่ย หนูรักแม่
สาธุค่ะ
รัก ของแม่ กว้างกว่า มหาสมุทร เกินสมมุติ มาตรา วัด ทั้งหลาย ความคิดถึงซึ่งลูก ทุกทุกราย ต้องพ่อแม่สักเท่าไฟ ของฟ้า มือ คน ดี มีอยู่ ทุกหมู่เหล่า หากลูกเขา คนได้ หลายร้อย ชื่อ แต่คนที่รักลูก ทุกครั้งคือ คนที่ชื่อพ่อแม่ มีแค่ นี้ เอาน้ำคุณ ในคลอง ลองให้แม่ ได้ดื่มแก้ ร้อนกาย คลายรังสี แม่เป็นสุข ยิ่งกว่าได้วาที ของลูก ที่ หยาบยามในความ รัก แม้นเอาน้ำซักผ้า ใส่กาต้ม แม่จะก้ม หน้ากิน ไม่พิน ผลัก ดีกว่าตอนแม่ตายแล้วได้รัก มาเส้นวักด้วยอาหารพร้อมหวาน ข้าว ด้วยเป็นลูกทุกคนบนแหล่งโลก จึงได้รายสโลก มาบอกข่าว วันนี้ก็จะสายไปอีกคราว จึงรีบก้าวไปดูแล พ่อแม่